แผนการซื้อขายทองคำของ Gold Spot นะครับวันที่ สิบห้า ถึง สิบเก้า สิงหาคม หกห้า ครับมีดังนี้ครับ ข้อที่หนึ่งครับ ปัจจุบันนะครับทองคำนะครับยังเป็นเทรนขาขึ้นระยะกลางบวกยาวอยู่นะครับ โดยปัจจุบันนี้นะมันก็มีการเสียสมดุลอย่างที่บอกนะครับแล้วมันก็มีจุดสับขาหลอกครับหรือว่าจุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางเนี่ยนะครับปัจจุบันนะจุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางครับรออยู่ที่ตำแหน่งราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญครับ แล้วก็จุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะยาวครับอยู่ที่ตำแหน่งราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เหรียญนะครับเห็นไหมว่าถ้าเกิดฟังจากคลิปที่แล้วเนี่ยนะครับมันเริ่มมีการขยับทีละนิดทีละนิดแล้วนะครับ คำถามที่ถามว่าทองคำมีโอกาสจะขึ้นต่อไปได้อีกไหมแล้วไปได้ไกลแค่ไหนนะครับอ่ะตอบเลยครับ ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ทองคำนะยังมีโอกาสขึ้นต่อได้อีกหนึ่งเฮือกนะครับเพราะเนื่องจากว่ามันสามารถทะลุด่านราคา หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญขึ้นมาได้นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าตราบใดที่ราคาทองคำครับยังยืนเหนือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญได้อยู่นะครับ ถ้าเรายึดตามเทรนขาขึ้นระยะกลางบวกยาวนะครับทองคำเนี่ยมีโอกาสขึ้นต่อนะครับไปถึงระดับราคา หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เหรียญนะครับฟลุกจริงๆอาจจะขึ้นไปถึงกรอบราคา หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า เหรียญนะครับ ต่อมาคำถามที่ถามว่าทองคำมีโอกาสจะย่อลงมาได้ไหมแล้วจะย่อลงมาได้ประมาณเท่าไหร่นะครับตอบครับ ทองคำนะครับยังมีโอกาสที่จะย่อตัวลงมาในกรอบแรกนะที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า เหรียญนะครับนี่คือกรอบแรกนะแล้วก็กรอบราคาที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า เหรียญเนี่ยอันนี้คือกรอบที่สองนะครับทำไมถึงลงมาถึงตรงจุดนี้เพราะว่าถ้ามันลงมาถึงจุดนี้นะแปลว่ามันจะลงมาทดสอบด่าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญครับเพื่อทดสอบการเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลาง ต่อมาครับ กรอบทองคำในอาทิตย์หน้านะครับ จะมีการเคลื่อนไหวหรือมีการวิ่งอยู่ในกรอบราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยสิบ เหรียญนะครับทะลุออกข้างไหนได้ก่อนนะครับทองคำก็จะไปต่อข้างนั้นนะครับน้ำหนักยังคงให้เป็นเอ่อเป็นฝั่งเปิดซื้อบายเอาไว้ก่อนนะครับตามเทรนขาขึ้นระยะกลางบวกยาวนะทองคำย่อลงมาครับก็ทยอยซื้อบายเก็บเอาไว้ก่อนละกันนะครับ สามารถรอซื้อได้ที่ หนึ่งเจ็ดเก้าห้า หนึ่งเจ็ดแปดหก หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์ นะครับ ถ้าเกิดหลุดต่ำกว่าราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญลงมาได้นะครับ ก็หยุดการซื้อไว้ก่อนนะครับ หลุดต่ำกว่า หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์ เนี่ยให้หยุดการซื้อแต่ไม่ได้บอกว่าให้ตัดขาดทุนหรือว่า stop loss นะครับ เพราะว่า เอ่อ เมื่อมันหลุดลงมาได้เนี่ยนะครับ มันจะมีการเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลาง และก็อย่าลืมว่ามันก็จะมีการ rebound ขึ้นตามธรรมเนียมเสมอนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยท่านรอให้มัน rebound ขึ้นตามธรรมเนียมก็ได้นะครับ แล้วก็คือค่อยไปปิด อาจจะเป็นกำไรบ้างขาดทุนบ้างก็ปะปนกันไปนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยเปิดขาย sell ลงมาแทนนะครับ สำหรับคนที่รอเปิดซื้อ buy รอบใหม่นะครับ เพื่อเก็งกำไรขาขึ้นหรือว่าติดดอยอยู่ตอนนี้นะครับ เล่นตามแผนนี้นะ ไม้แรกนะครับ ให้ตั้งเปิดซื้อ buy stop นะครับ รอที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยสาม เหรียญนะครับ ทะลุไปได้ครับ ก็รอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยแปด จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยสิบ เหรียญนะครับ ไม้ที่สองครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop นะครับ ที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยแปด เหรียญนะครับ ทะลุไปได้ รอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยสิบสาม จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า ไม้ที่สามครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยสิบสาม เหรียญนะครับ ทะลุไปได้ก็รอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยสิบแปด จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เหรียญนะครับ ไม้ที่สี่นะครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยสิบเก้า เหรียญนะครับ ทะลุไปได้เนี่ยก็รอปิดไว้ที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด เหรียญนะครับ ไม้ที่ห้าครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop นะครับที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก เหรียญนะครับ ทะลุไปได้ก็รอปิดไว้ที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า เหรียญนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของคนที่ต้องการเก็งกำไรขาลงนะครับ หรือว่ารอเปิดขาย sell อยู่นะ หรือว่าติดเหวตอนนี้นะครับ เล่นตามแผนนี้นะ ไม้แรกนะครับ ให้ตั้งเปิดขาย sell stop ครับ ที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด เหรียญนะครับ หลุดลงไปได้ครับ ก็รอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ไม้ที่สองครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ครับ หลุดลงไปได้ก็รอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด ไม้ที่สามครับ ตั้งเปิดขาย sell stop นะครับที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก ครับ หลุดลงไปได้รอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันเจ็ ร้อยแปดสิบ จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง ไม้ที่สี่ครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ นะครับ หลุดลงไปได้ก็รอปิดไว้ที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญนะครับ แล้วก็ไม้ที่ห้าครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม เหรียญนะครับ หลุดลงไปได้รอปิดกันไปที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด เหรียญนะครับ โอเค จบ สรุปคำแนะนำวันนี้เลยนะครับ โดยส่วนตัวนะ ผมมองว่าราคาทองคำเนี่ย น่าจะยังมีแนวโน้มที่จะปรับตัวขึ้นต่อได้อีกหนึ่งเฮือกอย่างที่บอกนะครับ แต่ว่ามันน่าจะมีการย่อตัวลงมาสักครั้งหนึ่งนะครับ ที่ด่านราคาประมาณสัก หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า เหรียญนะครับ เพื่อทดสอบการเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับ ครั้งแรกเนี่ยมันน่าจะยังไม่ผ่านนะครับ น่าจะลงมาทดสอบแล้วก็ดีดตัวกลับขึ้นไปนะครับ ซึ่งอาศัยจังหวะในกรอบราคานี้เนี่ยนะครับ ดักเปิดซื้อบายขึ้นไปได้นะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ อาทิตย์หน้านะ ถ้าเกิดราคาทองคำครับ ย่อตัวลงมาก่อนนะครับ ก็ทยอยซื้อบายเก็บเอาไว้นะครับ หลุดต่ำกว่า หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์ ก็ยังไม่ต้อง stop loss ตัดขาดทุนนะ รอ rebound ขึ้นตามธรรมเนียมนะครับ แล้วก็อย่าลืมอย่างหนึ่งว่าถึงแม้จะหลุดต่ำกว่า หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์ ลงไปได้เนี่ยนะครับ ทองคำมันเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลางก็จริง แต่อย่าลืมว่าตอนนี้เนี่ยเทรนขาขึ้นระยะยาวเนี่ยนะครับ มันก็ยังทำงานอยู่นะครับ ถ้าออกมาทรงนี้จริงๆเนี่ยทองคำเนี่ยมันจะเป็น sideway นั่นแปลว่าเทรนขาขึ้นระยะยาวเนี่ยก็จะพยายามดันทองคำให้ขึ้นไปนะครับ ส่วนในเจ้าเทรนขาลงระยะกลางเนี่ยมันก็จะพยายามดันทองคำให้มันลงมานะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยอาศัยจังหวะที่มันเป็น sideway แบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะปั่นกำไรชดเชยตรงที่ขาดทุนไปได้เช่นเดียวกันนะครับ อ่ะ จบนะครับ ในส่วนของทองแท่งออนไลน์ เก้าสิบหกจุดห้า นะครับ ก็สรุปให้สั้นๆแบบนี้นะ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดดูตามเทคนิคกราฟแล้วเนี่ยของผมเนี่ยนะ ก็เกมเนี่ยมันยังเป็นเหมือนในคลิปเฉพาะกิจนะครับคราวที่แล้วเลยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยทองคำแท่งนะครับ ก็ยังเป็นขาลงเต็มตัวอยู่นะครับ จะกลายเป็นขาขึ้นเต็มตัวได้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ มันจะต้องทะลุด่าน สามหมื่นสองร้อย บาทต่อบาททองขึ้นไปให้ได้เท่านั้นนะครับ ทองคำเนี่ยมันถึงจะกลับตัวเป็นขาขึ้นเต็มตัวนะครับ ถ้าเกิดมันสามารถผ่านด่าน สามหมื่นสองร้อย บาทขึ้นไปได้ อันเนี้ยเปิดซื้อบายตามขึ้นไปได้เลยนะครับ เป้าหมายกำไรเนี่ยรออยู่ที่ประมาณ สามหมื่นห้าร้อย จนถึง สามหมื่นหกร้อย บาทต่อบาททองนะครับ ส่วนใครรอซื้อของถูกนะ ก็รอทองคำครับย่อลงมาที่ ส หมื่นเก้าพันเก้าร้อย สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย แล้วก็ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย นะครับ ทยอยเปิดซื้อ buy เก็บเอาไว้นะครับ แต่ถ้าเกิดหลุดต่ำกว่า สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทลงไปได้นะครับ ก็คือให้เลิกซื้อทันทีนะครับ เพราะว่างานนี้นะครับ ทองคำเนี่ยน่าจะมีการลงแบบแรงๆนะครับ อาจจะลงไปถึงระดับประมาณสัก สองหมื่นเก้าพันสามร้อย จนถึง สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาทต่อบาททองนะครับ แล้วก็ฟลุกจริงๆเนี่ยอาจจะลงไปถึงระดับราคา สองหมื่นแปดพันแปดร้อย จนถึง สองหมื่นเก้าพัน บาทถ้วนนะครับ ส่วนใครรอเปิดขาย sell นะ ก็ทำได้เหมือนกันแบบจุดเมื่อกี้เลยนะครับ คือถ้าหลุดต่ำกว่า สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เนี่ยนะครับ สามารถเปิดขาย sell ลงมาได้นะครับ แล้วก็มารอปิดกำไรที่ประมาณสัก สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย นะครับ กินกำไรแค่ร้อยเดียว หลุดต่ำกว่า สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย ได้ ก็เปิดขาย sell ลงมาอีกครับ มาปิดกำไรที่ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย กินกำไรแค่ร้อยเดียวนะครับ แล้วก็ หลุดต่ำกว่า สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทลงมาได้นะครับ ก็ อันนี้กินกำไรเยอะหน่อยนะครับ มากินกำไรที่ประมาณสัก สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับ แต่ถ้าหลุดต่ำกว่า สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทต่อบาททองลงไปได้ครับ เปิดขาย sell แบบหมดหน้าตักเลยนะครับ เพราะทองคำมีโอกาสจะลงไปถึงระดับประมาณ สองหมื่นเก้าพันสามร้อย จนถึง สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาทต่อบาททองนะครับ ก็คงสรุปจบเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรเพิ่มเติมจริงๆนะครับ ผมอาจจะกลับเข้ามาในคลิปเฉพาะกิจนะครับ ไม่วันพุธก็วันพฤหัสนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ครับ สวัสดีครับ